ลูกจ้าซื้อหลุยดิงต้องลุยป้าบอกคนแตก หมดไป250,000 500,000แบ่งมั้งเที่ยวปะ นี่ก็มีเงิน200,000นะเที่ยวยังหมดก็บอกไม่รู้ ขายบ้านยังได้หน่อยนึงไปเที่ยวสักหน่อยนะ
หมดสิพี่เที่ยวยังไงไม่หมด เที่ยวยังไงไม่หมด
อ้าวหมดหมดสิหมดฉันก็ขายทองสิทองเป็น
กุ้งตัวเมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนก็ไปนั่นมาเมื่อคืนไปจับมาเองอ่ะ
อ๋อ ไม่ชวนเลยพอแล้วค่ะ
อ้าวเขาจับมาเมื่อคืนนี่
นี่อะไรไม่รู้เนี่ย
ปลาไหลทะเล
วิถีชีวิตชาวบ้าน นี่ไปดักมาจากท้องนา
โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลยจริง
โอ้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ๆ โอ้
นี่อร่อยนะเนี่ยโอ้ยดูเด็กตัวเบ้อเร่อเลย นี่ดู
ปลาไหลเบ้อเร่อเลย
ปลากระบอกต้มส้ม
<laughs>
กันนะ อย่าไปไหนกันนะ
ไล่จอดนะ20 บาท
เข้ากอดกันนิดนึง โอเค เจ้า
อ่า
นางงามอยู่สุดท้ายอ่ะ
พศ 2500
เดี๋ยวกันก่อน
นั่นแหละ
เห็นยอดหรือเปล่าเห็นยอด
ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย
อ่ะเฮียศักดิ์สิทธิ์ขอหน่อย
ยังไม่ได้ขึ้นสะพานเลยอ่ะ
ยอดของที่โบสถ์อ่ะ
เห็น
อ่ะเฮียศักดิ์สิทธิ์ขอหน่อย
สวย เห็นยอดโบสถ์นะเออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาเท่ๆ
อยากสแกนได้ด้วย เดี๋ยวโอ้ยดอกลง
วันนี้ได้มีโอกาสมา จันทบุรี ก็เลยได้มา เยี่ยมบ้านพระอาจารย์ของสมเด็จพระเทพตระกูลบุญญกิติครับที่จังหวัดจันทบุรีครับ ถ้าใครมีเวลาก็มาเยี่ยมชมนะครับ สวยงามมากมายครับครับ ไม่ได้หมายถึงสาวๆข้างบนนะครับ ที่สวยอ่ะ แต่อ้าวว่าเองนะ
มีความสุขมากนะคะได้ท่องเที่ยวนะคะ เขาไม่เคยมาถึงนี่เลยนะเนี่ย
เยี่ยมมาก ครับ อ่า ครับมีถึง3ชั้นนะครับชั้นบน ครับมีบันไดขึ้นถึง3ชั้นนะครับ สวยงามครับมากมายครับ ไป ครับวันนี้มา เยี่ยมบ้านอาจารย์ของสมเด็จพระเทพนะครับที่จันทบุรีครับ เรามาที่โบสถ์ คริสตจักร ก็เลยได้โอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ครับสาวๆสวยๆพวกนี้เห็นอะไรไม่ได้ต้องถ่ายตลอด โอเค ครับ บ้านโบราณ วันนี้วันเฉลิมคุณยายใจดีใช่ไหม
ป้า
คุณยาย คุณยายสุดยอดเลย
แจกอิ่มหนำสำราญ
สวเรานี่ชอบมากของฟรีเนี่ย
มาที่คุณยายใจดีเห็นไหม
สวเราชอบมากของฟรี
แจกมาหลายปีแล้ว
โอ้สุดยอดเลยคุณยาย
นะคะ เตรียมคุณยายแจก
เอาคุณยายแจก
อันนี้
เห็นไหมคุณยายแนะนำร้านอาหารอร่อยด้วย
แล้วก็มี ข้าว มีแล้วก็มี
คุณยายแจกไอ้เก๊กฮวยแล้วก็อุดหนุนกะปิคุณยาย
ใช่
ใช่ไหม90 บาทไม่เป็นไร อุดหนุนกะปิคุณยาย
อืม
ที่อื่นไม่มีแล้วใช่ไหม
มีคนมาไอ้นี่ไงนั่งช้างนั่งเรือ
ไปอีก
เขาให้ข้าวเขาให้นั่งไอ้นี่ไง นั่งช้างแล้วก็นั่งอะไรวะ
ตำนานป่ารีสอร์ท
ก็คงไม่มีคนมานั่งมั้ง เขาให้เข้า
นี่ไง
มีรถบัสอยู่ครับ
มีรถบ้านหนึ่งคัน
เราไปจอดตรงนั้นใกล้ๆหน่อยละกัน ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
อ๋อนี่รถเยอะครับ
อ๋อรถข้างในไง เดี๋ยวนั่งรถรางไป
ไปจอดตรงไหนครับ
วันนั้นเจอเจ้าของเขานุ่งเกงขาสั้นใช่ไหม โอ้โห วันนั้นท่านอุดรแนะนำให้รู้จักพี่เนี่ยนายผม เกงขาสั้นเลยตัวเห็นบอก โอ้ยตำนานป่า เออสวนน้ำก่อนมันสวนไปตั้งไปนั่นสะพานก่อนเนาะ
ครับตอนนี้มาสวนน้ำเนาะสวนน้ำที่ตำนานป่า
ตำนานป่าเจ้าของใจดีมาก
อ่า อ่า
ลุงไอ้นายเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
อ่าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน หันหน้ามา
ทำไงเนี่ย
ยิ้มสวยๆเลย
อายิ้มสวยๆไม่อย่าไปพูด
อืมอืม อ่า
ไม่ยิ้มก็สวยอยู่แล้วล่ะ
เออ
ใครสวยใครสวย
อ่า
สวยหมดเลยครับผม
โอ้ ยอดยอด
ถ่ายให้หน่อย
ไอ้นายมาถ่ายน้ำแน่ลูก
อืม
คนไหม ครบไหม
หนึ่งสองสาม
กดที่ขาวให้ด้วย
หนึ่งสองสาม
เห็นนะ เห็นไหมยัง
หนึ่งสองสาม
วิดีโอนะอ้าว
อ๋อได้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 
อืม
มา
bye bye มีความสุขมากแต่กล้องใจดีมากเล
วันนี้มาเที่ยวตำหนักป่าตำนานป่า
อืม
ย
นะคะ
ตำนานป่าน่ารักมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะมาพักเขานะ
เดี๋ยววันที่32กับวันที่รอคอย
นู่นแหละไปตามสะพานแล้วนั่งห้อยขารอ
นี่หันหน้ามามั่งอ่ะ
โอเค
อืมสู้กันครับไป
คนนี้ก็ถ่ายคนนู้นก็ถ่ายไม่ถ่ายวางกล้องก่อน
อ่า
เดี๋ยวก็ตามมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวหยุดให้คุณจ้าสู้ๆนะ ที่พาลำบากก็อดทนหน่อย คุณติ๋ม เธอไปนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
แล้วมันบอกเรื่องราคาให้
ไปเข้าไปในป่าสวย
เนี่ยเข้ามาแล้ว
โอ้ยเข้าไปวิดีโอเหรอโอ้ยมาค่ะ ค่ะ ตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำ
นี่จอกล้องตัวนี้ดีนะ
อ้าวตอนนี้เข้ามาอยู่ในบริเวณแล้ว มา
เขาจะสูสีกันละเองกันเลย
นี่เห็นไหม
ตรงนี้ก็ไม่ชัดนะ
เดี๋ยว
สวยสวย
นี่เรามายืนกันสามคนตรงนี้ไหนยังไม่ได้ถ่าย
อะไรอ่ะมันไม่เหมือนสวนนงนุชอะที่มัน
สวยมากเลยค่ะ
มันแห้งแล้งอ่ะ อันนี้มันครึ้มมันสวยงาม
สวยมากเลยค่ะ
อืม
สวยมากเลยค่ะ ให้มาถ่ายตรงนี้
อืมเดี๋ยวใจเย็นๆ อืม
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะแวะเพให้นะแวะเพให้
เดินผ่าน
ไป
ผ่านแล้วผ่านแล้วขอบคุณ
อ่า อ่า
จบแล้วค่ะตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคโอเคเอาถ่ายโชเฟอร์ด้วยโชเฟอร์ยังไม่ได้ถ่ายสักรูป
นางสาวไทยมาเอง
ว้าย อืม อ่านางสาวไทยมาเองปะโถโถโถ เออ
หน้าชิชาไม่ยิ้มเลยอ่ะ
เออ ครับ จบจากตำนำป่าละ เดี๋ยวไปต่อที่บ้านเพ อ๋อมากินข้าวต้มแห้งที่บ้านบึงบ้านบึงบ้านบึงข้าวต้มแห้ง
ร้านเจ๊แต๋ว
อ่า
โอ้เขามีอาหารการกิน
ถามมันว่าชุดเล็กกี่
ชุดเล็กกี่ลูกจานกี่ลูก
ชุดเล็กมีกี่ลูกจ้าหอยจ้อ
ห้าลูก
พอดีเลยสามจาน
คนละลูก
เอ๊ะแต่ในรูปมันมีตั้ง เจ็ด